สวัสดีค่ะลูกเพจ เมื่อกี้ตอนแรกโทรศัพท์มันฮีทเลยลง Live นะคะ ตอนนี้ก็กลับมานะคะ เอาบรรยากาศมาฝากกันนี่ก็คือเมื่อกี้พระอาจารย์เขาก็เปิด เปิดในส่วนที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ให้พระ สงฆ์จาก ญี่ปุ่นนะคะ มาเยี่ยมชม ก็เลยขึ้น Live ให้ลูกเพจทุกคนเนี่ยได้เห็น นะคะ ความสวยงาม แล้วก็ลูกเพจจะได้มีโอกาสนะคะ เห็นจากตรงนี้แล้วก็กราบสักการะไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้เราใกล้ได้เท่านี้นะคะ ลูกเพจ สวย สวยงามมากค่ะ ลูกเพจ ลูกเพจอธิษฐาน อธิษฐานจิตกันนะคะ พี่จันกลับไหม นี่ค่ะ พยายามจะซูมให้ใกล้ๆนะคะ ลูกเพจ เดี๋ยวมันจะ
อ๋อ Live ได้แล้วเหรอ
ใช้เครื่องฟางค่ะ เปลี่ยน อ่ะ อันนี้ซูมสุดได้เท่านี้นะคะ ลูกเพจ มันจะพอซูมแล้วเดี๋ยวมันจะสั่นๆหน่อยนะ ต้องขออภัย สุดแล้วค่ะ ลูกเพจ
สวยงามมาก
สวยมากค่ะพี่จัน มันจะอืม
มาเร็วข้ามหันมา ข้ามหันมา
โอเคค่ะ งั้นก็ ค่ะ อ่าเมื่อกี้ใคร เมื่อกี้ซูมให้แล้วนะคะ ลูกเพจ ใครแคปทันแคป
ดีมากเลยเนาะ
ตอนแรกอ่ะ มันล็อก มันล็อกใช่ไหม แล้วก็
หากุญแจกันอยู่แล้วก็มีคีย์แมนมา
หากุญแจ ใช่ มาเปิดก็เลยได้เห็นเลย
เมื่อกี้ได้ยินประวัติไหม
พี่ก้ามเดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยวจะออกมาฟังเอง
เมื่อกี้ได้ยินประวัติไหม
ไม่ได้ยินค่ะ พี่จันเล่าให้ฟัง
พระบรมสารีริกธาตุองค์องค์ที่ได้มาจากอินเดียเนี่ยประดิษฐานในทางนี้ แล้วก็มี มีรู้สึกจำไม่ได้มีใครมาถวายเป็นผ้าขาวเป็นผ้าเปล่าให้แล้วอีกวันหนึ่งพระธาตุก็เสด็จ
อืม
แล้วก็เลยเอาไปถวาย ต้องให้ท่านเล่า แล้วก็เลยไปเป็นประดิษฐานที่นี่
อืม แล้วก็ที่เขาบอกว่ามีส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ญี่ปุ่นด้วย
ก็แบ่งให้
แบ่งให้
อ่ารับละรับละรับละลงเครื่อง
อ่า
เขาไม่ให้หลวงพ่อเล่าอ่ะ
อ๋อ
สาธุลูกเพจอนุโมทนานะคะ
อนุโมทนาบุญค่ะลูกเพจ
สาธุสาธุ
Sorry ค่ะ สาธุลูกเพจสวยงามมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวสักครู่ถ้ามีจังหวะจะเข้าไป ซูมนะคะพระบรมสารีริกธาตุใกล้ๆ ให้ลูกเพจได้เห็นกันนะคะ ตอนนี้ต้องให้พระสงฆ์ท่านเข้าไปทำการสักการะก่อนนะคะ เมื่อกี้ใครที่เข้ามาช่วงต้น Live ได้เห็นมั้ยได้เห็นน่าจะได้เห็นชัดๆแก้มก็พยายามซูมเข้าไปให้ใกล้ที่สุดเนาะ ขอพรกันได้เลยค่ะลูกเพจ เดี๋ยวรอให้พระสงฆ์ท่านสักการะ เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยว แก้มจะไปถ่ายใกล้ๆให้ลูกเพจได้เห็นนะคะ อื เราจะเป็น ลูกเพจเตรียมสาธุด้วยกันนะคะ เห็นไหมเห็นไหม โอเค ได้เท่านี้ นี่นะคะใกล้ๆ
あの仏舎利を真ん中に置いて写真を撮りますので、座って代表まず一枚撮るでしょ。はい、チーズ。さあ、よいしょ、よいしょ、オッケー。もうこっちも。いくよ、せーの、はい。オッケー、はい。で、皆さんで、皆さんで、せっかくなんで。タイの方もちろん。
ก็ ถือว่าเป็นบุญตาจริงๆนะคะ ที่ พระอาจารย์ท่านนำออกมาให้นะคะ ให้ได้เห็นกัน
こっちやこっちや。
ตอนนี้แดดแรงมากเพจกล้ามไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นหน้าจอเลย
One, two, three.
ใช่ป่ะ ใช่ไหมคะ นี่ค่ะก็ เสร็จสิ้น เดี๋ยวซูมให้ อ๋อที่วันนี้ไคอิจิก็เป็นแบบนี้เหรอคะหลวงพ่อ อ๋อบรรจุข้างในดูไม่ได้ คือที่วันนี้ไคอิจิที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะก็คือจะมีแบบนี้เหมือนกันพระบรมสารีริกธาตุพระบรมสารีริกธาตุแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าจะบรรจุด้านในก็คือไม่สามารถดูได้แต่วันนี้ก็ถือว่าเรา
ท่านเอาออกมาเดี๋ยวท่านจะเอาไปแล้ว
มีบุญเนาะ ที่หลวงพ่อท่านก็นำออกมาให้นะคะได้ เยี่ยมชมกันนะคะ โอเค สวยอะ โอเคลูกเพจถือว่าเป็นบุญตากันพอเท่านี้เนาะอธิษฐานจิตกันเอานะคะขอกันเอานะคะ ขออนุญาตลง Live แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะอุ้ยพระอาจารย์เอาไปเก็บแล้ว ใครที่อยากมาดูก็มาที่วัดสระเกศได้นะคะ โอเคค่ะขอให้เฮงๆทุกคนนะคะ บ๊ายบาย